สวัสดีค่ะ เชฟอ้วนสวัสดีจ้าป้าอ้อยสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกคนนะจ๊ะเนาะมื้อนี้มาเล่นหนองจอกจ้ามาเล่นอยู่บ้านพี่ที่ทำงานนำกันเนาะค่ะเนาะ พากันมาเฮ็ดน้ำยาขนมจีนกินแซ่บๆจ้ะ นี่มีทับทิมด้วยเขาเรียกทับทิมอะไรไม่รู้สีแดงงามงามสีแดงกระเน็ต <laughs> แดงกระเน็ต <laughs> ทับทิมสีนี้ สวยมากจ้ะมากินน้ำกันเด้อค่ะ ปะ งามบักคักเลย
นี่กระเดกนะ
นี่จ้ะน้ำยาขนมจีนของเราจ้ะสวยมาก แซ่บ
ยังไม่เสร็จจ้าเป็นคนทาเอง
<laughs> อันนี้แม่ครัว แม่ครัวทำให้กิน เราโขกเนื้อปลา เนื้อปลาดุก
พูดสิพูดสิ ฉันเหรอ บอกว่าบ่เป็นดอก
บอกว่าเป็นดอก อันนี้แม่ครัวแม่ครัวคนสวย
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ เราเห็นน้ำยา น้ำยาขนมจีนกิน
เดี๋ยวได้ประโยชน์ทุกคน
อร่อยอร่อยนะจ๊ะ ตอนไปเฮ็ดโรงทานอยู่สระแก้วแล้วก็เฮ็ดน้ำยาขนมจีน ทำโรงทานปีที่แล้ว นอ หม้อเบ้อเร่อเลย
ถูกก็พอ
ทำน้ำยาป่า วันนี้วันนี้เชฟอ้วนไม่ได้โชว์ฝีมือเชฟอ้วนจะโชว์ฝีมือย่างตีนไก่ ย่างไส้หมู กินน้ำกันนะจ้า จะแซ่บแค่หม้อเดือดปุ๊บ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 เนาะ
เตาก็ใหม่เลยนะ
อืมหมายถึง
หม้อก็ใหม่
หม้อเขาซื้อมา
ประเดิมของใหม่หมดเลย
เขาซื้อมาสะสม
อืม
เอาช้อนมาอวดฉันว่าฉัน เป็นที่รักนี่แล้วนะจ๊ะ
ไปดูพี่นายทำปลา ทำปลาด้วย <laughs> พี่นายเอาออกมาให้ดูเลยไข่เต็มท้องแล้วมั้งนี่ดู
ใหญ่มากตัวโลกว่า
อืม ปลาตะเพียน
ของของชาวบ้านชาวบ้าน
ของชาวบ้านบอกชาวบ้านดู <laughs> ทำตากแดดเลย
เขียดหนองจอกยังบ้านนอกบ้านนอกอยู่
อืม มาเที่ยวบ้านที่ไหน
สั่งคนเยอะแยะไม่ได้
ปลาตัวใหญ่มากเลยจ้ะคุณตา ตาสะอ่อน มีแต่ตัวงามๆคุณอะ เป็นตาแซ่บป่ะค่ะพี่น้องจ้า
ไข่ทุกตัว
ไข่ทุกตัว รังสรรค์เมนูอร่อยอร่อยกันอีกแล้วนะจ๊ะเนาะ
เมนูวันหยุดครับ
เมนูวันหยุด ไปจะไปดูหม้อขนมจีนต่อ นี่จ้ะจะเอากะทิลงแล้วนะจ๊ะนะ
เต็มหม้อเลย
เต็มหม้อเลย
ขยะอยู่ไปก็ไม่เอา
อืม โอ้
โอเค
น่ากินมากโอ้โห
กินกันมันอาทิตย์หนึ่ง
กินยันวันจันทร์
อืมจันมีห่อ ห่อมาให้เรื่อยเลย
น่ากิน
อืมสีสวยแล้ว
สีสวยปกติลงไปดูหม้อใกล้ๆ ว้าว ถ้าอ้วนก็จะมีขมิ้นหน่อย
ก็จะเหลืองไง
สีสวย
ไม่ชงเราเขาอีก
งามงามจ้ะทับทิม อ้วนเอาเครื่องตัวนั้นหนูถ่ายรูปให้หน่อยเดี๋ยวจะลง story เฟซ เฮดเฟซเฮดเพจก็ บ หม้อกำลังเดือด
ต้ม เตาถ่านสักเดียว
ฮะ
ต้มเตาถ่านสักเดียว มึนมา
ก็ทำไมเตานี้แตกแล้วอะ
หมดสองแก้วมึนแล้ว
หรือว่าเขาทำไว้ให้
แตกอะไรเขาทำมานั้น
เอาออกได้ใช่ไหม
อืม
ใส่ฟืนได้
โอ้โห
เอาไม่รู้เนาะคนไม่รู้ย่อมไม่มีผิด พี่ติ๊กบอกว่าคนไม่รู้ย่อมไม่ผิด
ไม่รู้บ่อยเกิน
บ่อยขนาดไหนนับครั้งมาสิ
หน้านวลมาก
น่าสนมาก
ดูไลท์
ใช่ นวลและสวยมาก
รอยแมวหรือเปล่า
แดงแป๊ดเลยแก้ม
ก็แมวตัวนั้น
กำลังปรุงจ้า แซ่บๆนัวๆรับรองอร่อย
มาดูไลฟ์ถ่ายวิดีโอ
ดูได้ถ่ายวิดีโอได้ด้วยเหรอ
ได้
กดบุบบุบแล้ว อืม วันนี้ก็มีขนมจีนต้มปลาย่างหมูย่างตีนไก่ ปรุงรสจ้ามีรสดีกับชูรสรวมกันโอ้โหข้นมากเนาะ
อืม
เนื้อปลา น่ากิน มากินน้ำกันนะคะ เอฟ ซี ทุกคน พิกัดหนองจอกซิตี้ <laughs> หนองจอกซิตี้ ก๊อกก๊อกก๊อกฮัลโหลฮัลโหล มาเด้อไผสิกิน มีใจก็ตามมานะจ๊ะ <laughs> กินด้วยกัน อืม หดบวบวบเลย บรรยากาศดีดี พี่นายทำปลาตากแดดกว่าจะเสร็จ <laughs> อืม โอ้
กุญแจทั้งนั้นเลย เอ๊ะล้นแล้วนะ
ใส่ปลาร้าลงไปแล้วหอมมาก
รถดีจะบอก
ป้าเถอะนิดเดียวจะมารสดีเกือบบทอะไร
ชิมแล้วจ้าแม่ครัวจะชิมแล้ว
ต้มปลานี่ใส่กระเทียมไหม
ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
อืมยั่ว
ยั่วมากใช่ไหม
ยั่วดี
อย่าเค็มนะ
<laughs> อย่าเค็มนะ
เออติดออกหวานหวานไปแลมไปแลมหน่อยๆด้วย
อ๋อตา
ตักไว้เชฟชิม
สุดท้ายด้วยใบมะกรูดเสร็จแล้วจ้า
ตักใส่กระบวยไว้เชฟ เชฟเสร็จชิม
วันนี้เชฟอ้วนไม่กระดิกเลยจ้ะเชฟอ้วนนั่งติดพื้นเลยวันนี้
เชฟเนาะ
<laughs> เป็นไงมั่ง
ขาดไปเอาอะไรนะเติมอะไรนะ
พอแล้ว
อร่อยไหม
เดี๋ยวข้างนอกเอาพอแล้ว ขาใส่ขยะ
ดูใกล้ๆ
ตัวใหญ่ยังไม่หั่นนะแก้พิษไปก่อนนะ
เอาแค่ไปเลย
แต่จะบอกว่าทำครั้งแรกเหมือนกันนะน้ำยาปลาเนี่ย
น้ำยาปลา
อืมใช้ปลาทำนะส่วนใหญ่ใช้แต่ไก่เออ
ใช้แต่น้ำยาไก่
ใช้แต่ไก่ทำ
อืมเสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วเสร็จแล้วสดบวบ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  มากินน้ำกันเด้อจ้า เอฟ ซี จ้า สำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ป้าอ้อยหน่อยเด้อจ้าไปแล้วบ๊ายบาย